สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Ratten Reich สงครามโลกครั้งแรกในจักรวาลของหนูยินดีต้อนรับครับ เดี๋ยวนี้จะมาต่อกับด่านที่มีชื่อว่า Senbonsakura นะ ซึ่งด่านนี้เนี่ยเป็นแนวรบที่เอเชียนะครับ จะมีการรบของสองฝ่ายก็คือ เราเป็นญี่ปุ่นศัตรูจะเป็นคล้ายๆกับจีนนะครับ อ่ายกพลขึ้นบกด้วยคุณผู้ชมฮะ เออ เห็นหลายคนเนี่ยถามว่าเกมยังไม่เสร็จเลยครับทำไมรีบปล่อยเหลือเกิน มันเหมือนตัวผู้จัดจำหน่ายเกมเขาบีบให้ปล่อยนะครับ คนสร้างเกมเลยต้องปล่อยมาในสภาพนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะ นั่นคือเรื่องของการตลาดนะครับ แต่เป็นว่าไม่รอช้าครับ Let's go Senbonsakura
Will grind
นี่มาแล้วข้าจะขยี้ทุกอย่างให้กลายเป็นผุยผง
Burn everything that is dear to you.
เผา ทุกอย่างที่เป็นที่รักของ มัน
Because ten years ago,
เพราะเมื่อสิบปีก่อนตอนที่ข้ายังเล็กนั้นน่ะ
was small and defenseless.
ข้าไร้ซึ่งที่พึ่งเหมือนกับครอบครัวของข้า
You blew up my home.
พวกแกระเบิดบ้านเกิดข้าสเละเลย
I will pay you tenfold.
แ ละตอนนี้พวกแกต้องชดใช้เป็นสิบเท่า อ่า นี่คือที่มาสงครามครับ มาเลยครับ ยกพลขึ้นบกนะ ตอนนี้เรามีตัว squad อยู่ สาม squad แล้วก็ยาน
Begin the landing.
เกาะอยู่
Secure the beach and destroy the enemy defenses.
สองคัน เอ้ยทางฝั่งซ้ายอีกหนึ่งก็เป็นสามนะครับ แต่ไม่สามารถ control ยานเกาะได้
The first thing you need to do is clear the beach of enemies.
เสียดาย มาก ภารกิจแรกเราครับก็คือ เคลียร์ชายฝั่งก่อน
Be careful.
แล้วก็ ระวังด้วย
There might be mines in the sand.
มันมีกับระเบิดอยู่อื้อซ่าในทรายอะนะ
Attack!
โจมตีคำสั่งจาก Commander ทาคุมิครับ ภารกิจแรกคือเคลียร์ area ตามยานเกาะไป อันนี้กองที่สาม กองสอง แล้วก็กองหนึ่งครับ เอาละกองที่หนึ่งซ้าย กองสองกลาง กองสามขวา มานะ ระวังแนวขวาด้วย แนวซ้ายก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ยปาระเบิดควันอัดไปเลยพวกเรา มันเริ่มเลยครับความวุ่นวายและโกลาหล หน่วย airstrike ตามหลังมาครับ โดนแก๊สพิษตายอื้อซ่า ระวัง เอ็ม จี โอ้โห ระเบิดไล่เลี่ยกันครับ ในเวลาเพียงแค่แป๊บเดียว เหลือคันซ้ายหนึ่งคันนะ คันซ้าย โอ้โหกำจัดแนวไปเยอะมากๆเลยครับ ไม่ต้องเหนื่อยเราขอบคุณมากๆเลยเพื่อน โอเคนั้นแบบนี้ โอ้โหก้มต่ำไว้ก่อน ก้มต่ำไว้ ทางขวาใช่ไหมสร้างปัญหา งั้น airstrike ครับ คำสั่งก็คือ ขอการช่วยเหลือทางอากาศโดยด่วน โอซาก้า เก้าสิบเก้า ตำแหน่งโอซาก้า เก้าสิบเก้า ครับ ว้าว โอ้โห เหลือคนเดียว อันนี้มันดวงดีมากเลยรอดมาได้ เอาละครับ มา กรุ๊ปรวมกลุ่ม บาจันบาน เข้าไปแล้ว ให้มันได้แบบนี้สิอ้อเหยียบกับระเบิดตายหนึ่งครับ โชคดีมากที่ไม่ใช่คน request airstrike นะ ทางฝั่งซ้าย ถ้าปัญหาหนักหนาแล้วก็ปาระเบิดแก๊สพิษอัดมันเลย อือหือไอ้พวกนี้นะฮะไอ้พวกจีนมันงบประมาณการทหารน้อยครับหน้ากากกันแก๊สเลยมีน้อยตามไปด้วย เราใส่หน้ากากกันแก๊สก่อนดีกว่า แล้วก็ฆ่ามัน เหลือสองคนในพื้นที่ เจ๋ง <laughs> เราเองก็มีคนบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นักนะ ทางฝั่งขวานี่คือที่สุดท้ายครับ วิ่งเลยละกัน go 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 มาข้างหน้าดีกว่า ข้างหลังมันเข้าบังเกอร์ไปแล้วอะเอาให้ตาย ตายหนึ่ง มันไปจับปืน เอ็ม จี ครับ งั้นแบบนี้ อัดแก๊สพิษใส่มันเลย แล้วก็สกัดหลังมันไว้ เพื่อไม่ให้มันออกมาฮะ ว้าใส่หน้ากากกันแก๊สซะด้วย ไอ้นี่มันร้ายแฮะ ใครมีมุมบ้าง แล้วก็ตายสิ <laughs> อ่าฮะ แล้วก็ตาย
Excellent. The beach is under our control.
Excellent ครับ เยี่ยมมากชายฝั่งอยู่ในการควบคุมของเราแล้วฮะ แต่ถ้าว่ายังไม่ปลอดภัยมากนะ
Every tree could be a trap,
ครับ ตอนนี้มันยัง
every rock and bush could be a mine.
ไม่จบนะฮะ เราต้อง ไปไปต่อครับ
The sappers come land,
และใน พื้นที่เนี่ยอาจจะมีพวกกับระเบิด
so grenades are your only way to disarm mines and traps.
แฝงอยู่ด้วยนะครับผม ให้เราส่ง อ้าวอ่านไม่ทัน
Continue advancing inland.
<laughs> แต่ก็บุกต่อไปครับ
Leave no one alive.
บุกต่อไปอย่าให้มีใครรอดชีวิตไปได้ รับทราบ
もうすぐ到着する。
อย่าให้มีใครรอดชีวิตใช่ไหมภารกิจต่อไปคือ
前進しよう。前進しよう。
Key Area ก็จะเป็นจุดนี้เหรอ โอ้โห แน่นๆเลยครับผู้ชมฮะ เออ แต่แต้มเราตอนนี้ สองร้อยสิบห้า แต้ม ผมว่าเราของมาใช้ดีกว่า ของใช้แต้มที่พอก็จะเป็นหน่วยรองสุดท้าย
新鮮な部隊が到着した。
ไอ้ห้าร้อยสามสิบเนี่ยได้เป็นไรเฟิลสองคนแล้วก็หน่วย airstrike อีกหนึ่งคนนะครับ ก็สะสมหน่อยละกันนะฮะ แต่จะว่าไปตอนนี้ศัตรูมาแล้ว ประจำที่มั่นก่อนพวกเราเร็วเข้า ทหารภายใต้บัญชาการตอนนี้เพียงแค่สิบเก้าคนเองครับ ผมว่าจะรอรวมพลก่อนแล้วค่อยไปใหม่นะ เพราะว่าน่าจะไม่เหมาะสมในการต่อสู้ระยะยาวนะครับ รอให้แต้มขึ้นแล้วก็เรียกทหารมาใช้ดีกว่า สักแป๊บหนึ่งเลยอ่ะ ครับในตอนนี้เรามีทหารพร้อมประจันบานแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลุยต่อเลยครับผมก็รอทหารอยู่นานมากนะครับกว่าจะได้ครบได้ แล้วก็มาครับแบ่งเป็นสี่กองกองหนึ่งก็คือกองที่ไว้ประจันบานหน่วยแนวหน้านะฮะหนึ่งสามนี่คือแนวหน้าหมดเลยส่วนกองสี่จะเป็นกองหลังนะครับไว้ support นะเอาละเราจะใส่ที่แนวขวาก่อนแล้วกันนะครับกองหนึ่งสองสามมาครับ
更新、更新。
เน้นรวมพลกันไว้กองสี่รอ support จากข้างหลังเลยนะเผื่อข้างหน้าอันตรายเกินนะครับแล้วก็กองหนึ่งนี่หน่วยปาระเบิดย่อยๆไม่ค่อยมีนะครับแต่ปืนกลเราก็สามารถปิดชีพมันได้เช่นกันครับผมในสนามเพาะนี้น่าจะรอดยากนะครับพวกจิ้งเหลน
方向は決まっています。
lizardmen อ่าตายเกลื่อนเลยนะครับขณะเดียวกันปีกขวาก็เหมือนจะมีคนเหมือนกันนะเนี่ยแต่เราอย่าพึ่งดีกว่านะครับเอาข้างหน้าก่อนมีปืนใหญ่ด้วยครับปืนใหญ่มันจะมาใช้แต่ก็เสียชีวิตหมดแล้วนะ
前進しよう、
ทางฝั่งซ้ายเองก็มีคนในสนามเพาะนะคุณผู้ชมครับนี่เลยยืนเป็นกลุ่มเป็นก้อนโอ้โอ้
前進しよう。
เวรกรรมครับเราเหยียบกับระเบิดเข้าให้ คนที่เสียชีวิตก็คือกองที่สองกับสามนะครับกองสี่เข้าประจำการหน่อยเพื่อรักษาบาดแผลนะครับปฐมพยาบาลคนเจ็บด่วนๆเลยเรามีแต้มพอในการเรียกรับเสริมมานะครับแต่ทว่าตอนนี้เรียกได้กองใหญ่ไม่ได้นะครับได้กองเล็กแทนก็เอาไอ้เซามาครับ
楽々だよ。護衛艦到着した。
ไอ้เซาจากข้างหลังบ้านนี่เลยนะนี่ขึ้นมาแนวหน้าหน่อยครับมาสมทบกับของเพื่อนแล้วก็หน่วยรักษาพยาบาลเรานะครับอันนี้วางเต็นท์เลย
前進しよう、前進しよう。回復してから戦闘へ戻ろう。
คือเกมนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราต้องกดให้แม่นๆที่ unit นะครับไม่สามารถกดเผื่อกดอะไรได้เลยอะจริงคือเกมอื่นเขากดข้างๆก็ได้ใช่ไหมแต่เกมนี้มันต้องกดตรงตัวนะครับถ้ากดไม่ตรงตัวนี่ไม่ขึ้นไอคอนในใช้งานนะฮะ นี่แหละปัญหาของเกม ต้องกดแม่นๆทำให้เราเสียเวลาครับไม่ใช่เราหรอกนะ
もうすぐ到着するよ。
เอ่อตรงนี้มีปืนใหญ่แต่ศัตรูเองก็มีของในการป้องกันเหมือนกันเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้าครับงั้นแบบนี้เราต้องใส่เป็นหน่วยกามิกาเซ่ฮะจู่โจมเลยครับ
敵の標的への空爆を断行する。
พิกัดมาแล้ว คิวชูสองสองเจ็ด ตามด้วยกองหนึ่ง สองและสามครับประจันบานช้าต่อเลยนะกองสี่รถ support ชั้นหลังนะครับ โอ้มีคนเหยียบกับระเบิดหรือเปล่าเสียงโครมมาเลยอะทำให้เราช็อกจากแรงระเบิดนะครับเมื่อครู่นี้ แต่กันนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาได้อยู่ดีครับ อ่าอันนี้เป็น Assault Assault ที่มาใหม่นะครับมาตรงนี้เลยเราจะมาปาระเบิดนะครับเนื่องจากว่ามันมีเส้นระเบิดบอกอยู่ผู้ชม สองเส้นแน่นึกว่ารบที่เวียดนามนะครับแต่จริงไม่ใช่นะระหว่างนี้เราก็ปฐมพยาบาลตัวเองก่อนดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยนะ ที่จะเดินหน้าต่ออันนี้เครื่องระเบิดมือเข้าไปเลยครับอือ Find the hole ไปแล้ว โคมเข้าให้ต้องคอยจับตาดูให้ดีๆนะครับระเบิดในสถานที่นี้มันเยอะมากๆเลยนะแล้วการเคลียร์ระเบิดนี่เหมือนต้องใช้ระเบิดมือในการแก้ด้วยนะครับ ไม่สามารถใช้อะไรนะทหารยิงใส่ระเบิดได้ไม่ได้นะครับ โอเคโอ้โหข้างบนนี้ เราทางเลือกน้อยมากนะครับเอาเป็นว่ากองสี่นะหน่วย support เราต้องกามิกาเซ่ต่อนะครับพื้นที่ก็คือตรงตำแหน่ง เอ็ม จี นี่เลยก็แล้วกันนะ พิกัดมาแล้วฮอกไกโดสองสองเจ็ดแปดหนึ่ง ใส่เข้ามาครับ ว้าวตายหมดลังครับเว้นแต่พวกลอกคอกที่ไม่ยอมตายเนี่ยอันนี้มีคนติดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ใช่ครับหน่วยปืนกลหนักของติดว่ะต้องคอย control เขานะครับไม่งั้นเขาจะไม่ปฏิบัติตามนะฮะโอเคกองหนึ่งนายนำหน้ามาก่อนสิ กองสองซ้อนนะครับกองสามตาม อุ้ย อย่าบอกนะว่า <laughs> เอ็ม จี เมื่อตะกี้นี้เหยียบกับระเบิดตายนะครับ อะไรครับเนี่ยแย่จิมจิมเอาล่ะพวกเราเดินหน้าต่อระวังกับระเบิดทางขวามือด้วย นี่ลูกเบลเลยครับแดงๆ คือกับระเบิดเนี่ยมันก็เห็นชัดอยู่นะแต่เราแค่เอ่อกดเผื่อไปหน่อยนะครับก็เลยเหมือนไม่ค่อยเห็นชัดไง เข้ามาแล้ว นั่นแหละจิ้งเหลนสามตน สามตนตายเหลืออีกสามตนข้างบนหน้าเรานี่เองนะครับ ขึ้นมาเราจะไปเอาธงมังกรแดงลงมา ชักมันโลดอ่าดีมากครับกองสี่ประจำที่ไว้กองหนึ่งไปออกล่าเลย let's go คำสั่งคือปิดชีวิตมันให้เกลี้ยงครับ ใต้ตรง ร่มเงา หมดไหม
Excellent.
สวย
With a small force, we have cleared such a fortified area.
เยี่ยมครับ ด้วยทหาร เล็กๆของเราเนี่ยเราสามารถ เคลียร์ป้อม
This is the strength of our empire.
ปราการแอเรียแถบนี้ได้หมดเลยคุณผู้ชม
But it's too early to celebrate.
แต่มันก็ยังเร็วไปที่ จะฉลอง
The route of a fleet of Amaterasu ships will pass near this island.
ชัยชนะนะครับ เรืออามาตาเดสึเราอ่ะจะผ่านที่เกาะนี้เฮ้ย จะมาว่ะ
The lizards have placed large artillery guns on the island,
แล้ว ไอ้พวกปีศาจอ่ะมันมีปืน ใหญ่ มหากาพย์อยู่นะครับมันคอยปกป้องเกาะไง
which they stole from the rats. If you don't destroy these guns, our ships will decorate the ocean floor, and thousands of our landing troops will become fish food.
ทำให้หนูอย่างเราผ่านไม่ ได้ ถ้า เราไม่สามารถ กำจัดปืนใหญ่ได้นะครับเรือเรา จะลอยเคว้งกลางมหาสมุทรเลย หนูนับพันจะกลายเป็นอาหารปลาเว้ย
You only have ten minutes.
เรามีเวลาเพียงแค่สิบนาทีคุณผู้ชมครับสิบนาทีเหรอ คุณพระผมว่าเจ้าทัพเสริมจากกองหลังมาซะหน่อยนะครับน่าจะไม่ทันแล้วป่ะงั้นแบบนี้ก็ต้องลุยสดต่อนะครับเดินหน้าเอาไอ้พวกนี้ติดนะเนี่ยอีกแล้วติดอีกแล้วปะโถเอ้ย ติดบ่อยเหลือเกิน มีคนมา แต่ก็ขึ้นเนินมาไม่ได้นะครับมันจะมาเอาเนินคืนใช่ไหมเนี่ยดูทรงจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ยมันจะไปที่เรือของเรานะครับครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยงั้นก็ต้องเอาหน่วย support มาป้องกันครับ เอ็ม จี สามก็บอกมาเลยนะ แล้วก็ไปสู้ก่อนนะครับ ประจำที่รอไว้พวกเรา มันกำลังใกล้ขึ้นแล้วก็ใกล้ขึ้นแล้ว
前進しよう。前進しよう。
สักครู่นะครับการระเบิดปืนใหญ่ นี่ไงมาแล้วยิงตอบโต้ ฮ่าฮ่าอย่าหวังเลยพวกจิ้งเหลนเอ้ย
出かけたよ。
คือในเกมเนี่ยเรียกว่าลิซ่าร์ดนะครับก็คือ คล้ายๆจิ้งเหลน ถ้าแบบว่าพูดเป็นอะไรนะสวยงามหน่อยก็เอ่อกิเลนอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
みんな退避しろ。退避しよう。
แต่เรานี่จิ้งเหลนเลยนะครับว้าวคุณผู้ชมครับ
方向は決まっています。
ข้างหน้าเหมือนจะมีลังปืนกลว่าหน่วยสี่ที่สามารถบอมระเบิดได้ก็มีอยู่นะครับแต่แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้มี mortar ใช่ปะคุณผู้ชมเรามี mortar ว่ะเราจะไปใช้ mortar ในการยิงใส่มันก่อนนะครับแล้วก็หน่วยสีนี่เดี๋ยวยิงเผื่อเลยก็แล้วกันนะยิงใส่ลัง เอ็ม จี จุดนี้ก่อนนะครับ
大砲の準備ができているんだ。
เอาได้ไหมไม่ได้ตายเหรอเฮ้ย อ๋อระยะไม่ถึงตกใจหมดนึกว่าตาย
前進していこ
โถเอ้ย
う。もうすぐ到着するよ。
ทำเราลั่นเลยนะครับเมื่อกี้นี้ เอาละหมอเรานะครับอันนี้เล็งปืนใส่กองหน้ามันก่อนก็แล้วกันนะก็คือตรงนี้ครับ
ここはもうすぐ暑くなるだろう。
คำสั่งในการยิงมาแล้ว ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเออเหลือหนึ่งตัว แม่ไม่โดนครับอีกแค่นิดเดียวเองนะ
敵の標的への空爆を断行する。
สงสัยมันจะไกลเกินไปเออ <laughs> อย่างแม่นยำครับขู่ดาวเสร็จสมบูรณ์แล้วต่อมาคือกลุ่มนี้นะ
ここはもうすぐ暑くなるだろう。
อัดมาเลยพิกัดชัดเจนกองหนึ่งลุยกองสองตาม
前進しよう。
มาครับกองสามมาด้วย
前進しよう。
ด้วยปืนโคลกยิงใส่เข้ามาจนมันสะพรึงครับหวาดกลัวไปเลยเหยียบกับระเบิดอีกแล้วโอ้
陣を取れ。
เกิดสภาวะช็อกนะครับแต่ก็เดินหน้าต่อได้ไม่มีใครตายเยอะเกินไปใช่ไหมล่ะครับ
方向は決まっています。安全なところにいて。
เฮ้ยที่น่ากลัวกว่าคือด้านหน้าเราคุณผู้ชม
みんな退避しろ。
กับระเบิดเต็มทุ่งนาเลยเนี่ย <laughs> วางซ่อนเยอะมากนะครับโอเคพวกเราครับเดี๋ยวถอนข้างหลังขึ้นข้างหน้าไปเลยเพราะว่าปืนคกเราระยะมันจำกัดในการยิงไงไม่สามารถหันซ้ายขวาได้มากกว่านี้แล้วนะครับ
出かけ。
ตอนนี้หมอรักษาคนเจ็บก่อนนะตั้งเต็นท์พยาบาลขึ้นมานะครับสองจุดเลยอะ
どの命にも価値がある。健康が何よりです。
ใครบาดเจ็บก็เข้ามาการปล่อยกามิกาเซ่มาช่วยเหลือผมเหลือแค่หนึ่งครั้งแล้วไงถ้าปล่อยมากกว่านี้มันจะ cooldown โคตรนานเลยคุณผู้ชมครับ นี่นะเดินเข้ามาตรง เอ็ม จี ใช่ป่ะ
前進していこう。
ที่เราไม่ได้พลาดปล่อยไปเมื่อกี้นี้เราจะแก้มือ
航空支援を要請した。
เอาแล้ว พิกัดถูกต้องชัดเจนมากครับ โอ้โหโดนปืนใหญ่ด้วยแอนิเมชันปืนใหญ่เมื่อกี้มองไม่ทันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ทางขวามือเรามีให้แก้มืออยู่นะผมจะลองไปปาระเบิดดูก่อนนะครับคนที่มีระเบิด เอส อี เน็ต ก็คือคนนี้คาร์ Rifleman ครับ
手榴弾を投げるよ。
ดูซิว่าตอนระเบิดเมื่อกี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ มันจะเป็นอย่างไร อ๋อไม่ได้มีแอนิเมชันการกระจุกกระจายนะครับเป็นแค่เหมือนบังคับหักงอไปเลยนะโหเสียดายมากเลยครับ ถ้ามันมีท่วงท่ามากกว่านี้หน่อยก็จะโอเคแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับพอเล่นได้
更新、更新。前進しよう、
เดี๋ยวเราเข้าตัวปืนใหญ่ก่อนละกันนะ
前進しよう。向かっている。
อยู่ในตัวบังเกอร์ก่อนสักครู่นะครับข้างบนมีคนด้วย ใครมีระเบิดมือบ้างกองที่สองมีไหม ได้อยู่กองกองสามเลยครับแต่มันตายหมดแล้วเราช้าเกินไป
もうすぐ到着するよ。
ข้างบนขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็คนนี้ปาระเบิดมือใส่เลย
手榴弾だ。
ปืนใหญ่เดินติดเดินติดระวังระเบิดมาแล้วหลบเร็วเข้าอ้อ
方向は決まっています。
<laughs> เหยียบกับระเบิดตายนะ
行け
อนาถใจจริงๆครับวันนี้มีคนจะพยายามใช้
行け、前進していこう。
เอ็ม จี ไหมเนี่ย ผมว่ามันต้องใช้อย่างแน่นอน
もうすぐ到着するよ。
เล็งใส่มันก่อนเลย มันไม่กล้าใช้ครับเพราะเจอเราวิ่งเข้ามาเป็นโขลงนะฮะ งั้นแบบนี้กองสามครับปาควันอัดเข้ามา พอใกล้ๆแล้วก็จะปาควันใส่ครับก่อนจะวิ่งชาร์จเข้าไปพวกเราใส่หน้ากากกันแก๊สเว้นกองสี่ครับกองสี่ถอยไปก่อนนะ
もうすぐ爆発が起こる。何かおならを出した。
กองหนึ่งลุยกองสองตามประจันบานได้
更新、更新。
ไอ้พวกจิ้งเหลนพวกนี้มันมาควันเลยครับ มาควันแล้วจิ้งเหลนจับ เอ็ม จี ใช้ต่อเลย ยิงข้างหน้า
するんですか。
ยิงข้างหน้าเยี่ยมมาก
方向は決まっています。
ฮะ วิ่ง เพื่อเอ็มพายเออ
向かっている。出かけたよ。
จักรวรรดิหนูเราจะไม่ยอมแพ้ครับกองสี่ตามมาพล
行け
เอ็ม จี ปลดมาก่อนนะครับ
前進しよう、
เข้าที่รอคำสั่งสักครู่แนวซ้ายระวังด้วย
前進しよう。方向は決まっています。
Point capture ครับยึดจุดก่อนตอนนี้
行け行け。
แต่ก็ต้องปิดชีพมันเหมือนกันนะ เอาละพวกเราตรึงที่มันเอาไว้ขอกองที่มีระเบิดนะครับกองหนึ่ง
もうすぐ到着するよ。
วิ่งกลับไปปาระเบิดใส่ปืนใหญ่ก่อนดีกว่า
プレゼントをどうぞ。
มันขัดขวางอมตะเสือเรานะครับ
更新、
ได้ไหมเนี่ย
更新。
เอ้ย แม่นยำมากนะครับเมื่อกี้เกรงว่าจะไม่ได้เพราะระเบิดมันไหลไงนึกว่าจะไหลแบบไกลไปเลยนะครับทางขวามือซ้ายมืออีกหนึ่งกระบอกใช่ไหมมุมกล้องอาจจะเป็นเพี้ยนหน่อยนะครับด่านนี้เพราะว่าต้นไม้บังเยอะมากเลย เข้ามาแล้ว อือหือกลางลำ <laughs> ให้มันได้แบบนี้สิพวกเรามันเหลือกันได้มากแล้ววิ่ง
向かっている。前進していこう。
เอาละครับใครมีระเบิดมือก็อัดใส่มันได้นะกองที่สอง
手榴弾を投げるよ。
เคว้งไปก่อนเลยครับ ตอนนี้ใช้แทบหมดแล้วระเบิดมือเราเนี่ยเหลือแค่ระเบิดต่อต้านยานเกราะนะฮะ ยังดีครับอย่างน้อยสร้างแรงกระแทกได้ถือว่าโอเคแล้ว
前進していこう。
ดีกว่ามือเปล่าๆเข้ามานะครับ
行け行け。
เอ้ย
更新、
ยืนยืนข้างกันเป็นเพื่อนเลยเมื่อกี้
更新。
<laughs> งงมาก
方向は決まっています。
โอเคกองที่สามนะครับขอระเบิดมือหนึ่งคนนะเคลี้ยงระเบิดได้
着するよ。榴弾だ。
มาครับอัดมาสองลูกเลยแถมแถม <laughs> มันต้องโครม เยี่ยม ครับเราสำเร็จในการ
The regular assault squad C three five four changed the course of the offensive.
ปฏิบัติการที่เป็นไปไม่ ได้ ชี่สควอตเรานี่โคตรสุดยอดครับบุกเข้ามาได้
This small island could have become our Achilles heel if not for your brilliant assault.
ไอ เกาะเล็กๆแห่งนี้มันอาจจะ เป็นจุดอ่อนของเราได้แต่ด้วยการกระทำของ
The Empire is proud of you.
เรานะครับมันเลยเป็น จุดแข็งเลยแอมไพร์ภูมิใจในตัวเราด้วยโอ้โหเรียบร้อยครับปฏิบัติการนี้เล่นไปสามสิบเอ็ดนาทีนะก็นานตรงที่รอทหารมานี่แหละคุณผู้ชมครับ <laughs> สังหารไปหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผมจบเรียบร้อยครับสำหรับปฏิบัติการ Senbonsakura นะฮะ เสียดายมีแค่เดียวไง แล้วเนื้อเรื่องต่อไปที่จะมาเนี่ยโอ้โหนานมากนะครับตามที่โรดแมปเกมได้แจ้งเอาไว้อะแล้วก็รอต่อไปแล้วกันคุณผู้ชมครับโอเคแต่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันในการเล่นเกมสงครามหนูนะฮะเอาจริงเป็นเกมที่ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะครับเรื่องของระบบเกมเนี่ยถือว่าน้อยอยู่นะครับการต่อสู้ก็ไม่ค่อยหลากหลายด้วยก็รออัปเดตกันละกันนะครับเดี๋ยวอัปเดตมาเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยกลับมาเล่นเกมกันละกันนะครับแต่ตอนนี้ Early Access เล่นจบครบหมดแล้วนะครับผมโอเคคุณผู้ชมครับถ้าชอบในสงครามวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงเนี่ยตอนต่อไปสงครามต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมอะไรบ้างก็รอดูแล้วกันนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากที่แวะมาดูนะครับ